การแข่งขันฟุตบอล หก คนชิงแชมป์เอเชีย วันนี้วันที่สองนะครับ คู่สุดท้ายของวันครับ เป็นการเจอกันของอิรักครับ เจอกับทีมชาติบาเรนนะครับสองทีมนี้อยู่ในกลุ่ม บี ครับ ชนะมาด้วยกันทั้งคู่ ถ้าใครชนะวันนี้โอกาสเข้ารอบสูงเลยครับ เอาละเกมเราจะเริ่มครับ อิรักชุดสีเขียวครับ ได้เขี่ยเล่นลูกเลยก่อนนะบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ส่วนบาเรนชุดสีขาวครับ กลับมาที่จาเบอร์ สั้นๆมาแล้วแหวกมาหนึ่งแหวกมาสองยิงยัดเลยโอ้โหเกือบไปครับบอลของบาเรนขึ้นมาบ้างครับไขว้หลอกมาฮัสซัน ยาเซอร์ฮัสซันตั้งกันใหม่ครับ มุคลาฟโอ้ยแล้วมีเสียงนกหวีดครับมุคลาฟโดนดึงครับ ทุ่มมากาเล็บกาเล็บ ปล่อยให้ยิงลูกนี้อู้ชนคานโอ้โหของฮาเมด้าซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งละบอลชนคานครับ
ไม่เตะเบาๆหน่อย
อ่ามามุคลาฟให้มากาเล็บกาเล็บเข้าซ้ายยิงเลยอู้ super save ครับซายาแล้วยาเซอร์ฮัสซานปล่อยเตะมุมครับ เอามากี้วางยาวไปเลยมงทิ้งไปก่อน เก็บได้กาเล็บย้อนกลับมาแล้วดูโอ้สุดๆครับลูกนี้ครับ เอซ่ากาเล็บจ่ายมาแล้วคนจบน่าจะเป็นหมายเลขสิบหรือเปล่าครับ โอ้โหดูอีกทีครับ จังหวะไขว้ครับ
โอ้แกหลอกเหมือนจะยิงครับแต่ว่า
กาเล็บจ่ายแล้วนี่ครับหมายเลขสิบครับยาเซอร์ฮัสซานครับโอ้ย
โอ้ยกาเล็บเหมือนจะหลอกยิงครับจ่ายมาโอ้โหดูครับแล้วตอกส้นเข้าไปนึกประตูยอดเยี่ยมได้เลยนะครับเนี่ย
ดูว่าจะได้ลุ้นไหมเปิดมาแล้วเข้ามือเอามากี้นอนดีกว่า แล้วก็จบครึ่งแรกครับบาเรนขึ้นนำอิรักอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ประตูเดียวที่เกิดขึ้นครับเป็นทางด้านของฮัสซันครับที่นำให้บาเรนนำไป หนึ่งศูนย์ ในครึ่งเวลาแรกครับ
อาบาสโมเมนต์ให้มาอาลีฟีอาลีฟีโดนเตะอ้าวฟรีคิกสิครับอู้แล้วดูหมุนตัวสามร้อยสิบองศาครับโอ้เหลืองเลยครับซาอิดอัฟซาอิดแล้วดูกองหน้าอย่างอับบาสโมเมดไปยืนป้วนเปี้ยนกับประตูอย่างอามากี้ครับ ซาอิดละข้ามหลอกแล้วปั่นโค้งๆแบบด้านภาคเลยแต่ว่าบอลข้ามการ
จับ
อ่าเอซ่ากาเลฟนะครับ แกส่งซิกให้เพื่อนแล้วครับบอกยาเซอร์เข้าไปข้างในยิงยัดนี่แหละครับลูกสูตรแล้วแทงเข่าเข้าประตู เดี๋ยวดูสุดท้ายโดนใครครับโดนฮาเมด้าหรือว่าเป็นเป็นทางด้านของยาเซอร์ฮัสซานครับดูอีกทีครับ
เหมือน
ยิงยัดมาก่อนกาเลฟแล้วแทงเข่าจังหวะสุดท้ายอุ้ยไม่รู้ว่าโดนยาเซอร์ฮัสซานหรือเปล่านะครับแต่ว่าฮาเมด้าแทงเข่าเข้าไปครับมันเหมือนไม่โดนนะ
เหมือนไม่โดนครับน่าจะเป็นประตูของทางด้านฮาเมด้านะครับ
หมายเลขห้าฮาเมด้าครับอุ้ย
ใช่ครับ
สองศูนย์ไปแล้วบาเรนตรงกลางมาอับบาสโอ้โหนี่แหละครับทีเด็ดครับไล่มาแล้วครับอับบาสโมฮัมเหม็ดครับกองหน้าตัวสำรองครับเป็น super sub เลยครับ แล้ว
ดูจัง
คมกริบเลยครับ
โอ้โหดูครับพอเพื่อนจ่ายมาแกจับบอลหนึ่งจังหวะแล้วซัดเลยครับโหเสียบเสาสองไปเลยครับดูครับไม่ต้อง เล่นมากจังหวะครับซัดไปเลยครับโห บอลมันเข้า
พี่ก๊อฟบอกพรุ่งนี้เจอกันนะอ้าวไปใหม่ครับฮาเมดฮาเมดชิงกลับมาอับบาสบอลลั่นแล้วดูยาเซอร์จ่ายมากาเลฟหลุดเดียวกาเลฟยิงเรียบร้อยแล้วครับเอซ่ากาเลฟ สามหนึ่ง ของบาเรนครับ
โอ้ใช้โอกาสไม่เปลืองครับโอ้โหดูครับพอบอลเนี่ยมันฉลับมาเข้าทางก็ไม่ต้องคิดเยอะครับเข้าซ้ายเนี่ยตรงเป็นตุงครับสำหรับกาเลฟครับ
ยิงเสร็จไปทุบสารต่อครับลูกนี้โอ้โหดูเหลือเกิน เท้าซ้ายของเอซ่ากาเลฟครับดูครับ คมกริบเลยครับ ฮาเมดเท้าซ้ายของฮาเมดยิงเลยปัดได้อามากี้
โอ้ลูกนี้มันเข้าข้อดีเหลือเกินครับ
แล้วอับบาสโมฮัมเหม็ดแหวกมาชิงหนึ่งสองนาอิมนาอิมไหลต่อมายิงลูกนี้ปัดปลายมือเอามากี้โอ้โหเอาอิรักบอกยังเวลายังมีขึ้นมานาอิมนาอิมสุดท้ายบอลกระดอนมากระดอนลูกนี้เอามากี้รับก่อนแล้วโอ้ยนอนครับ
โอ้โหยัง เรียกว่าอ่านเกมขาดครับเอามากี้จังหวะนี้ไม่งั้นเนี่ยมีโอกาสโดนไล่มาเลยครับ
อ้าวแล้วขว้างบอลลูกนี้มาเลยอย่างกับ quarterback แล้วมาที่กาเล็บเรียบร้อยครับโอ้โห นี่ดูท่าครับ
โอ้
สามจังหวะนะครับเอามากี้ขว้างมายาเซอร์ตวัดแล้วกาเล็บจบครับ
ดูครับยาเซอร์เนี่ยเก็บตกจังหวะนี้ได้ครับแล้วไม่พลาดครับกาเลฟครับแปรจังหวะเดียวสวนมือผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับ
โอ้อามากี้แกขว้างเป็น quarterback อเมริกันฟุตบอลเลยครับโอ้
สวยแล้วแม่นด้วยนะคุณแม็กโอ้โห
แล้วนี่ครับ เอซ่ากาเลฟครับกัปตันทีมกดไปแล้วสองประตูครับมากี้โอ้โห
ช่วยทีมได้เยอะครับ
แล้ว มาครับกาเลฟโดนกระแทก ฟรีคิกสิครับโอ้แล้วดูซาอิดบอกว่าไม่เห็นด้วยวิ่งไปประท้วงแต่ว่ากาเลฟล่วงไปแล้วครับ
ดูครับเนี่ยจังหวะนี้กำลังลากเลื้อยเลยครับโอ้กะกำลังจะส่องไกลอยู่แล้วครับดูครับโดนดึงครับ
นี่ครับเหลืองครับควักมาแล้วครับให้ใครครับเรียกมานี่ครับซาอิดครับ หลอกข้ามหลอกไปหนึ่งคนกาเลฟจ่ายมาลูกนี้แล้วมายาเซอร์ฮัสซานโอ้โหเข้าหน้าต่างตะกุกตะกักกันอยู่ครับชาลาบี้ชาลาบี้ให้มากาเลฟปาดกลับมาแล้วเรียบร้อยเลยครับคนจบเป็นฮัสซานอัลฮามาดครับ
โอ้โหสวยงามครับลูกนี้ปาดเข้ามาของกาเลฟครับดูครับ โอ้โหแล้วฮัสซันแกแปรง่ายๆเลยครับ
แล้ววันนี้นี่เอซ่ากาเลฟทั้งยิงทั้งจ่ายครับแล้วนกหวีดยาวจบเกมครับบาเรนเอาชนะอิรักไปได้ห้าต่อหนึ่งครับ